ดูดิ นาใกล้บ้าน นก มากินข้าว นกมากินข้าวหมดเลยครับ รวงข้าวนะ แทบจะไม่เหลือ <laughs> แทบจะไม่เหลือแต่ละรวง เออ นะ เกลี้ยงตับ นะครับ มีแต่นกนะครับ นกกระจอก นกกระจอก นกกระจิบ นกกระจอกนะครับ ข้าวก็ล้มแล้วนี่ละนาเจ้าหมา เจ้าดิกกี้ เจ้าพาทีมงาน ป่วนเมืองมา ป่วนป่าข้าว ครับ ล้มแล้วนี่ระนาดหมดเลย อืม ข้าวก็ เป็นอย่างนี้แหละครับ แทบจะไม่มีรวงดูดูดู ดูดิ มันเล่นเละหมดนะครับ เจ้าเพื่อนซีสี่ขานี่ แถมข้าวก็ดันมาล้มด้วยเนาะ ข้าวก็ดันมาล้มแล้วนี่ระนาดหมดเลยครับ ล้มปู ปูเสือเลย ข้าวล้มปูเสือเลย เห็นป่ะ ปูป้านเดิน ปูป้านศาสตร์ ปานศาสตร์เบิงหมอลำครับ อืม โอเคครับผม